โอ้ยมัว
เฮ้ยไป
ฉัน ฉันจะเปิด
<laughs> ชอบจังเลยขอบคุณนะเพื่อนที่
แบบรบกวนดูได้เลย
react อะไรแบบนี้ให้ฉันฟัง
ฉันจะเปิดกล้องเล่นเกม
เกย์
มันเล่นยังไงอ่ะ
พี่ผมจะไปรู้ไหมผมก็เข้ามา voice vote
มันเป็นน้ำใบเตยอ่ะ
โหวตโหวตหมด
easy กับ hard
กัญชากัญชา
นายแม่
เคยชมด้วยกัญชา
ไม่เอาเอาไหน
เอา easy ก่อนไหมเรายังเล่นไม่เป็นอ่ะ
หมด
อ่าไอซี
อ่ะ easy easy
เรายังเล่นไม่เป็นกันเราเอา
โอ้ย Nightmare Nightmare ทำไมไม่กด
easy ก่อน
Nightmare กัน
เล่นเล่นเสร็จผมเล่นเสร็จผมกลับไปล่าล่ามอนต่อน่ะ
เล่นเป็น
ติดติดใจติดใจใจ
อ่า
เอ็มได้ลอง
เล่นไง
อุ้ย
โยใหม่ไฟ
เอ็มนี่
ไฟปิด ไฟปิดไฟปิด
เข้าแล้วนี่ไหม
ใครปิดไฟ ไม่ฉันปิดเองละ
มีมีระบบธนาคารแล้วด้วย
อ๋อนี่นี่นี่กดกดกด F เปิดไฟฉายได้
ใช่ปะ
as as work ตอบ
รับโทรศัพท์รับโทรศัพท์
ระบบธนาคารคืออะไรอะ
แปลดีไหม
สามารถเอาของไปฝากในแบงค์ได้
เอ่
อืม
อ
อันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ
แป๊บนึงขอลดเสียงเกมแป๊บดังมากเอาไม่ลดไม่ได้นะไม่ใช่
หลอดบนคืออะไรอะบอลแปลว่าอะไร
อ่ะ
read manual เฮ้ยมีคนโทรมาอีกแล้ว
ใครก็ได้รับที
อ๋อตู้นี้ไว้แอบตู้นี้ไว้แอบ
ได้
มีเช็คคอมด้วย
โอเค get ละ
เฮ้ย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 ดูดูตรงไหนหน้าจอดิ
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรปะ
อะไร
ดูหน้าจอดิ
ไอ้บอยบอยเข้ามาไอ้บอยปล่อยปล่อยมันปล่อยมันอ๋อ
error
ไปไปไปขออ่านหนังสือก่อน
ไม่เห็นมีอะไรเลยก่อนเฮ้ย cam หก cam หก cam หก
แคมหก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 
cam หกกูเข้าตู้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 
ตู่เอ้ยตู
ก็เฮียแล้วก็เฮียแล้วพี่
่ เสียงได้ยินเสียงปะ
เอากู
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
ปล่อยมัน
เออ
แป๊บหน้าแคมหกมันอยู่มันอยู่
ว้ายมึก
เดี๋ยวตู้ไปตู้ตู้ใกล้หายใจใกล้หายใจไอ้กอนไปไหนอะ
อยู่ในนี้
อยู่ในตู้มันอยู่ข้างนอกใช่ปะ
เฮ้ยจอสั่นจอสั่น
มัน
เออ
อะไร
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นน่ากลัวเลยวะ
Inter intruder เจอคุณแล้ว
โอ้
What the fuck
ไม่เห็นน่ากลัวเลยด้วย
Return to เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
น้องบาสบอกว่าตอนไหนก็ได้
ไม้นายนายบอกว่าไม่น่ากลัวไอคนที่กรี๊ดตะกี้
ฮะ ไม่มีได้ไหม
มันใครวะ
เดี๋ยวเขาไปดัก
พี่มินไปไหนแล้ววะ
ไอ้มินมัน
ไปอยู่ในใจกรไง
ไม่คนเดียวที่อยู่ในใจตอนนี้มีแค่ไม้
ไปขี้เหรอ
ทำไมวะ
<laughs>
ทำไมอ่ะ
คืออะไรวะคะ
ทำไมวะ
ว่าอะไรเมื่อกี้ทำแบบนี้อ่ะเพราะอะไรพวกคุณทำแบบเนี้ยฮะทำแบบนี้กันทำไมอ่ะ
เพราะ เพราะเพราะนายเพราะนายเพราะนายเป็นน่ารักไงเพื่อนว่าหอมแก้มเลย
อุ้ยอย่าเพิ่งหยิบกันได้ไหมสาววายจะเจอเอ้ยสาววายเขินนะอย่าอย่านะอย่า
ฟอดฟอดฟอดอืม
อุ้ยอย่าอย่าอย่ารู้ว่ารักกันอย่าอย่าทำแบบนี้เลยนะอย่าทำแบบนี้คนเยอะนะคนเยอะ
กร ปิดกดปิด
สั่งขี้มูกทำไมเพื่อน
อย่าอย่าทำแบบนี้เลยนะคนมันเยอะคนมันเยอะ
สั่งขี้มูกทำไมเพื่อน
ใจใจใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
ขอร้องแหละขอให้ฉันอยู่อย่างสงบได้ไหม
<laughs> ไปไหนที่รัก
โย้ย
ที่รัก
มังกรหยุดดีสิ
darling darling
ฉันเหนื่อยฉันเหนื่อยโอ๊ย
รู้ว่ารักกันสองคนนั้นน่ะรู้ว่ารักกันอย่าทำแบบนี้เลยรู้ว่ารักกัน
darling darling
ขอร้อง เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วพอพอเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เออ
เอางี้เราต้องมีแผนกทุกแผนกเว้ยทุกคนกูอยู่ปิดไฟให้ใครดูกล้อง
กูอยู่แผนกซ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูกล้องให้
เดี๋ยวขอเดี๋ยวอ่านเดี๋ยวอ่านหนังสือ
ถ้าหยุด
เดี๋ยวเออให้ไม้อ่านแมนนวลไปก่อน
ขอดู
ถ้าถ้ามันอยู่ cam หกเดี๋ยวผมบอก
โอเค
มันมี refuse ด้วยอ่ะ พวกแบบไฟระเบิดอ่ะ
รีบอ่านเลย
เจ้เจ้งั้นเจ้อยู่แถวอยู่แผนกนี้อยู่แผนกซ่อมซ่อมไฟซ่อมไฟ
รีบดูเลย เฮ้ยต้อง
แผนกประตูนะซ่อมไฟไหนวะ
ไม่ไม่ ซ่อมไฟข้างหลังนั่นน่ะ
เออเลอร์ห้องแปดเออเลอร์
เขาบอกว่ายิ่งโทรศัพท์ดังนานผู้บุกจะ
เฮ้ย
แบบว่า
รับเลย
มาเยอะนะแบบ
อ๋อต้อง ต้องคอยรับด้วยใช่ป่ะ
skip skip skip
ใช่ใช่มันทำให้ต้อง
skip เลย
อ่ะ skip
ค่า awareness ทำให้อ่าผู้บุกรุกได้รับรู้ตำแหน่งเรา
ถ้าใกล้ห้องหกแล้วผมบอกนะ มันมีการโจมตีทางนี้ด้วยอะช่องช่องระบายอากาศ
อ๋อ เจ้
ไอไอสอง
ไม่มี
เจ้กู
อะสองไอสอง
กูบอกว่าให้มึงอยู่ตรงที่ซ่อมไฟ
ไม่มี
ไม่มันต้องดูมันต้องดูเพราะมันมีความวิตกกังวลนะเห็นปะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ทุก
เฮ้ย
ไฟดับไฟดับไฟดับ
คนต้องดูเว้ย
โทรศัพท์ดัง
เฮ้ย ต้องไปซ่อมเหรอ
นู่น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 
ฟิวเอาฟิวมาเปลี่ยนเอาฟิวเปลี่ยน เปลี่ยนนี่ เปลี่ยนนี่ โอเค repair fuse แล้ว
เร็ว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 สวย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 ก่อนก่อนอยู่ห้องอะไร
repair fuse เดี๋ยวผมดูห้อง โอเค แถวแถวห้องเรายังไม่มี
มีเวนมี vent attack ด้วยนะมีการโจมตีจากทางท่อด้วยนะ
พี่ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เรื่องฟืม
อยู่
ดูดูแคมหนึ่งดูแคมหนึ่งดูแคมหนึ่ง
cam โอ้ยมันอยู่ cam หนึ่งมันอยู่
รับรับโทรศัพท์รับโทรศัพท์เร็ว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 รับโทรศัพท์
cam หนึ่ง ไม่เอ้ยรับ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 
รับแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยมันได้ยินมันได้ยิน
เขาบอกว่าถ้าโดนโจมตีจากผู้บุกรุกโดยทางท่อหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจให้รีบปิดไฟทันทีอย่าขยับในขณะที่ผู้บุกรุกเข้ามาถึงบ้าน
เฮ้ย cam สี่ cam สี่อยู่ในท่อปะมันอยู่ cam สี่มันอยู่ cam สี่
งั้นปิดไฟปิดไฟงั้นปิดไฟอยู่นี่
cam cam สี่ cam สี่ไปแล้ว cam สี่ไปแล้ว
อ่ะงั้นเปิดนะ
อืม
พี่ได้ยินเสียง
เฮ้ย
อะไรวะ
แปลกๆอะ
เฮ้ย
ทุกคนทุกคนดูความวิตกกังวลของตัวเองด้วยนะไอ้ตรงทางซ้ายที่มันเป็นตัว
เฮ้ยอยู่ cam หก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 ปิดไฟปิด
ปิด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 
ปิดไฟปิดไฟ
ปิดไฟปิดไฟไปปิดไฟ
ปิดอย่าขยับอย่าขยับนะเข้ามาเข้ามา
ไอ้
เฮ้ยเจ๊
เจ๊ขยุด
คือคือจะบอกว่าทุกคนทุกคนดูมุมซ้ายความกังวลของตัวเองด้วยนะถ้ามันครบร้อยอ่ะอาจจะ
ไม่ ผมจะครบร้อยแล้วเนี่ย
เจ็ดสิบ
เออผมเจ็ดสิบเนี่ย
ลาก่อนนะ
สิบหก
อย่าขยับนะโดนหมดนะ
แล้วมัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ใครตดวะ
แล้วมันแก้ความวิตกยังไงดูกล้องเหรอ
น่าจะต้องดูกล้องอ่ะ
ดูกล้อง
เพราะผมสิบหกเอง เฮ้ยใครตดวะ
จะร้อยแล้วจะร้อยแล้ว
ไม้นายตดเหรอ
จะร้อยแล้วผมจะร้อยแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเป็นมัง
ทำไมเป็นชัดอ่ะ
ใส่ชุดเหมือนมังกรเลยวะ
เออทำไมมังกรอ่ะ
หลอดแล้วเก้าหกแล้ว
เฮ้ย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 ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน พอเราไม่ขยับ
เฮ้ยกูบ้า
เอ๊ะ ก็คือผมกลายเป็นกล้องให้
ไอ้เอ
เออเออพวกพว้กกูกลายเป็นกล้องให้
ย ถ้าเวนต้องปิดไฟใช่ไหม เฮ้ย cam ไหนวะ เชียเปลี่ยนเดินแล้วมันเดินแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้มันอยู่แคมหนึ่งอะตอนนี้น่าจะอยู่แคม
เฮ้ยเดินไปไหนแล้วนะเฮ้ยแคมสามแคม
แคม
หาย
สามอยู่แคมสามเฮ้ยไปเดิน
เออเห็น
โอ้เดินอีก
อีกแล้ว
แล้วมันเดินแล้วเดินแล้วเดินเดิน
แล้วเดินอีกแล้ว
เฮ้ยแคมหกแคมหกแคมหกแคมปัดแคมปัด
เดินอีกแล้ว ไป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 
โอเค
อืม
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟเข้าตู้
ปึ๊บปุ๊บ
ยังอยู่แคมป์หกอยู่ยังอยู่แคมป์หกอยู่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ากำลังเข้ามาไป
ปวดตดว่ะ
มึงอย่าตด
What the
เปิดละมันเปิดตัวมาแล้วเดินทั่วห้องเลยเฮีย
เฮ้ยพี่พี่พี่ลูกชุบตดเหรอ
ไอ้ก่อนเอ้ย
สวย สวย
โอ้ยเหี้ยนะกูชิบหายเลย
อ้าว ก่อนตายอ่ะ
ยังยังยังสติยังดีอยู่พี่
อ๋อแปลว่าดูกล้องนี่ทำให้สติดีขึ้น
ไปแล้ววะไปยังวะ
เอลบอย ยังยังไปแล้วไปแล้วไปแล้วออกมาเลยเปิดไฟด้วย
แล้วไปแล้ว เฮ้
ฮ่า
ยขอดูเพื่อลดสติแป๊บมาสี่ทำไมมันเหลือสองวะ
<laughs> ตายไงเฮียทำไปมันยังอยู่แคมป์สองอยู่นะไปละเดินละ
เฮ้ยเสียหมดเลยกล้องเสียหมดเลย
อุ้ย ฟิวฟิวฟิว
แปลกๆฟิวดับวะ
เอ้าฟิวหมดเดี๋ยวพี่พี่ไปรับโทรศัพท์ไป
แกแกรับโทรศัพท์เลย
เอาเอา
เอา
ไอ้เหี้ยเอาเลยพอ
เออรู้สึกว่าจะอยู่ในห้องปะ
อยู่แคมป์เจ็ด
ใช่ใช่
แคมป์เจ็ดเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยระวัง
เฮ้ยระวังนะแคมป์เจ็ดอ่ะเฮ้ยมันเดินแล้วนะ
โคตรใกล้เลยเวนแท็กวะเนี่ย
ในท่อไม่มีนะแคมป์เก้า
ไม่มีไม่มีเจ็ดกับหกไม่มีนะ
เออเดี๋ยวนะเมื่อกี้อะไรแวบๆวะ
เว้นแท็กเปล่า
เฮ้ย
เมื่อกี้มันอยู่หกแล้วหายไปแล้วนะเมื่อกี้โอมตาฝาดวะ
เดินแล้ว
อยู่สามอยู่สามอยู่สาม
โอเคสาม
<laughs> สาม
อ้าวนี่หายแล้ว
ระวังโทรศัพท์มันเรียก
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์เอาเดินแล้ว
เดินแล้วเดินแล้วอ๋อทุกครั้งเอ้ยอยู่อยู่หกอยู่หกอยู่หกอยู่ไกลอยู่หกไกลตอนเนี้ยมันกำลังคืบคาน
แคมหกแคมหก ท่อนี้แคมอะไรนะแคมเก้า
แคมกลางแคมกลาง
ท่อแคมป์เก้า
โอ้ยแคมอะไรนะ
เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
กูไปละ Fucking shit I'm now อ๋อ ไวมาก
Life could be dream Life could be dream.
มาแล้ว
แล้วดูแล้วดูช่องแชทดิมันพิมพ์เป็นชื่อเราใช่ไหม
ใช่
<laughs> โคตรหลอนเลย
เฮ้ยใครวะตัวใคร
ไอบินนี่ไอบินนี่
ไม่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 มัน
มันเขียนเอง
มันเนี่ยเออมันไอ้นั่นอ่ะมันปลอมมันปลอมตัว
มันปลอมปลอมเป็นเรา
นี่ปลอมตัวอ๋อแปลว่ารอบแรกที่มันมาเพราะว่ามันติดใจของนายสินะไม้
ว่าเดี๋ยว
นายกลัวฉันเหรอ
เฮ้ย
ใจฉันกลัวนายมากแล้วโทรส่งโทร
อยู่อยู่แคมป์หนึ่งอยู่แคมป์หนึ่งอยู่แคมป์หนึ่งไกลไกลไกล
เวลาโทรศัพท์ไหม
เฮ้ยโถเหี้ยอะไรเยอะแยะเนี่ย
ไม่รับโทรศัพท์เหรอ
ใครก็ได้รับโทรศัพท์ดิ
มันยังอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
ต้องโทรต้องโทรหาตำรวจเหรอ
ปลอดแล้วปลอดภัยแล้วรอดแล้ว ยู เอส
ตอนแล้วเหรอ
Counter but introduce remind on the rules loss อ้าวชนะแล้ว
เฮ้ย
อ่ะสไตล์งี้เลยเหรอวะ
ชนะดิบๆอย่างเงี้ยเหรอเชี่ยไม่มันเลย
ชนะแล้ว
ไม่มันเลย
นึกว่าอย่างไรก็แบบตึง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 
จะต่อไหมหรือว่า
<laughs>
พอ
เอ้ย เราลองไปอีกสักด่านไป
มีด่านอื่นอีกไหม
มี
ลองไปสักด่านไป